เยสสามตัวด้วยครับ ดูนะครับการดูดบุหรี่สามตัวในเวลาเดียวกัน ไฟแช็กไม่ยังจุดไม่ติดเลยครับ
เอ้ยมึงปิดพัดลมดิ
นั่นน่ะเด็
พัดลมผิดพัดลมผิด
มันบ้าไปแล้วครับต่อต่อบุหรี่ ตรงพัดลม ติดยังติดแล้วเปิดร้อนเหี้ยยุงกัด ปั๊มเข้าไปภายในหนึ่งนาทีนะครับมียี่ยี่สิบกว่าวิเลยยังต่อไม่ติดนะ อ่าดูนะครับ
เหี้ยจะให้ทำยังไงอะ
ต่อให้ติดดีโท เร็วมันเวลามันเดิน เร็วติดสองตัวแล้วอีกตัวหนึ่ง เออปั๊มเข้าไปภายในเวลาหนึ่งนาทีครับดูนะครับท่านผู้ชมยังไม่ติดอีกมวนหนึ่ง ติดแค่สอง อ่าเดี๋ยวดูนะครับ yes โจการดูดบุหรี่ขั้นเทพนะครับ yes โอ้ย งอ
ไม่หมดหรอกนาทีนึง
หมดดูดิดูดู yes ไปดูถูกมันดู yes หนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวดู
ใช่หรอกพี่เอกทำได้ไง
หนึ่งนาทีนะครับ
ไม่ได้หรอกพี่
หนึ่งนาทีสามมวน โอ้โห ปอดเหล็กมากๆครับท่านผู้ชม โอ้โห yes
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่นี่มันก็นี่ปาไปครึ่งนาทีแล้ว
โอ้โห ต้องได้ครับต้องได้ท่านผู้ชม อย่างไรก็ต้องได้ ปั๊มครับปั๊มเข้าไป โอ้โห สามมวนนะครับในเวลา นี่กี่นาทีเนี่ย
โอ้ยนี่มันสี่สิบแล้วพี่สี่สิบวิแล้ว
อุ้ย เร็ว ทำเวลา นับถอยหลังด้วย อืม ไม่มีได้ขนาดนี้นะครับ โอ้โห yes สามมวนเลยนะครับโอ้โห เป็นไงครับเมาไหมครับ อือ
ขี้เกียจ
ดูดเข้าไปได้ไงครับน่ะ
ขี้เกียจขี้เกียจ
ข้างหลังข้างหลังนี่เกี่ยข้างล่าง เขี่ยข้างนี่ข้างนี่ นี่นี่เขี่ยออกเออลงมาเลยนะแหละ yes ดูดไปได้ไงครับน่ะสามมวน ยังไม่หมดครับเมาก่อนโอ้โห ยิบหายแล้ว หลับครับ น็อก มีน็อกครับ